เอาโชว์ท่านผู้ชมเบิ่งดู ผลงานของเช้านี้ บ่ โต มันได้โล เกือบ 2 โลหัว
2 โล
นี่ตัวที่สอง ตัวสองนี่ประมาณ 5 ขีดบ่ 5 ขีด ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาเบิดทุกคนเด้อ มื้อนี้มาแต่ใส่มองพี่น้องเอ้ย ใส่มองอยู่หนองบ่อนถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่งละ แต่มื้อนี้บ่ได้เอาโทรศัพท์ไป ก็เลยบ่ได้เก็บภาพมา ก็สิเก็บภาพตอนมาปิดนี่แหละ นี่สามโต สามโตวะ โอ้ พี่น้อง สามโตตายไปละ ปลาสามโต อ๋อ มีแต่โตใหญ่ๆ ห้ำได้จังได๋วะมอง ฮะ สี่โต ปลาเข็ง ปลาหมอ สุดยอด ปลานี่แหละสุดยอด ไปใส่บ้านนี่ติ นี่ฝีมือนายพรานล่าปลานี่แหละ นี่มองพี่น้อง มึงดูหา มองหา มองน้อยๆ มันห้ำได้จังได๋วะ
คนบ้านเนาะ คือว่า
ใส่เบ็ดกบ อีหยัง อีหยังอะ เขาว่าหยัง ใส่เบ็ดกบหมานบ่แม่นหยัง กำมา
ใส่เบ็ดกบกบหมานไปการเก่ง
เออ ใส่เบ็ดกบกบหมานไปการเก่ง อ้อ ตัวนี้ได้ประมาณโลนะพี่น้อง ปลาดุก ตัวใหญ่สมควร ปลาเข็งสองโต แล้วกับปลาดุกสองโต โต กินได้กินเด้ เสียดายแต่มันตาย เห็นบ่ตาย ขังไว้กินหลายมื้อ มันตาย เฮ็ดแห้งไว้ อันนี้ก็ผู้ช่วยนายพราน อันนี้ก็ เออ โอ้ ได้สามสี่ตัว ตัวใดก็บ่ได้น้อย เอาโชว์ท่านผู้ชมเบิ่งดู ผลงานของเช้านี้ โอ้ มันได้โล เกือบ 2 โลหัว มักหากินได้เพิ่นนี่เด้อ นี่ตัวที่สอง ตัวสองนี่ประมาณ 5 ขีดบ่ 5 ขีด แล้วก็มีปลาหยังอีก ปลาเข็ง ปลาหมอเนาะ ปลาหมอ ปลาหมอบ้านเฮา โอ้นี่ละหาอยู่หากินไปนำพี่น้องเอ้ยหลังจากเลิกเวียกเลิกงานก็ได้ พอได้ลดต้นทุนเฮา ซื้อกินหลายก็ ถึงท้ายเดือนเงินก็ บ่เหลือหลายอันนี้หากินไปนำมันก็ลดค่าใช้จ่ายเฮา ก็มาหาเงินก็ต้องจังซี่ละ กินเพื่ออยู่ บ่แม่นอยู่เพื่อกิน ได้ 3-4 ตัวก็ได้หลายมื้อเติบเด้ ลดค่าใช้จ่ายไปหลายเติบ <coughs> แต่ยังบ่ได้กินบ่ตอนเช้านี่ บ่ทันเนาะว่าสิไปเฮ็ดเวียกแหละ เพิ่นมาตื่นสวยมื้อนี้ว่ะ แต่ยังสิเอาใส่เป๋าไว้ โอ้ซื้ออยู่ตลาดนี่บ่ได้ถูกได้ส่ำนี่ แม่น
แน่แน่ คิดอย่างแน่แน่
ใส่เป๋าไว้วะ เอาเป็นกินตอนแรกเนาะให้กินตอนแรกโอ้โหโต
เลิกงานมาแรงนะ พัก
เฮ็ดหยังกินผัดเผ็ดบ่เฮ็ดหยัง
กินมากินกระลุกคัก
อ๋อ
อย่างมันบ่เบิดเอาเป่าให้เลย
เออใส่เป๋าก็ดี
เป่าแล้วมันแล้ว
เอาไปตู้แช่เนาะ
ไอ้เจ๊โอ้นักนะ
ได้บ่3โล
โอ้ได้นะ3 โล แซ่บเลยได้นะ3 โล
ได้หลายมือเติบอ่ะ เก่งหลายเก่งหลาย ว่าสิกินตอนเช้ามีแนวกินแล้วซื้อปลานิลมาแต่ตลาดต้ม ก็เลยบ่ได้เฮ็ดกินปลาดุก ให้พี่น้องต้มปลานิล อาหารเช้าๆ ต้มแบบบ้านๆเฮานี่ล่ะ น่ารับประทานอยู่ได้ล่ะ มาเด้อมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่มันแจ่ว กินกับข้าวเจ้ามื้อนี้ ข้าวสวยนะ แจ่วกับ ปรุงแบบลาวๆเฮานี่ล่ะ มาเลยพี่น้องบัดนี้ ข้าวสวย ต้มปลาแจ่วปลา นี่ละข้าวก็ได้พี่น้อง หุงทีเดียวเลยหลายคนกิน หุงหม้อใหญ่ๆเลย เช้า ตอนเที่ยง ตอนแลง หุงทีเดียวจบ กินไปแบบนี้ละ บ่ได้กินหรูกินหราพอปานใดเด้อ กินเพื่ออยู่ หมดแล้วบ่ ตัวนี้อีก ชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สมจิตสร้างคลิปมาฝากท่านผู้ชมอีกคือเก่า ขอขอบใจหลายๆ สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย.